สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Honda City หนึ่งพัน Turbo คันนี้นะคะ ลูกค้าสีเทานะ คันนี้เป็น Hatchback ห้า ประตูนะ คันนี้รุ่น เอส วี นะคะ เป็นตัวรองท็อปนะลูกค้า คันนี้ต้องบอกว่า เข้ามานี่ก็คือแบบว่ากริบกริบแบบนี้แล้วนะคะ คันนี้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะคะ ข้างในประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้ากระจกไฟฟ้านะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนัง สวยสภาพดีนี่ คันนี้ไมล์วิ่งค่อนข้างน้อยเลยนะลูกค้าพวงมาลัยมัลตินะ คันนี้ส่วนเลขไมล์นะคะ วิ่งมาอยู่ที่ เก้าพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะ คันนี้ไมล์แท้นะคะ หน้าจอเดิมโรงงานนะคะ มีระบบ touch screen นะ เชื่อมต่อด้วยสาย ยู เอส บี นะคะ ระบบบลูทูธก็ได้ แอร์ออโต้แล้วนะคะ คันนี้ นี่เชื่อมต่อง่ายมาก คันนี้พลาสติกบางจุดยังอยู่เลยนะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง ขึ้นลงค่อนข้างสะดวกเลยนะ ลูกค้าคันนี้ เบาะหนังรอบคันนะ ลูกค้าเบาะหลังนี่แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ อ่า นี่เลย ด้านหลังนะคะ พับเบาะได้นะ ลูกค้า เบาะหลังพับได้นะคะ จุของได้ค่อนข้างเยอะเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดินทางเข้ามาดูรถได้เลยนะ ร้านอยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ติด เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะคะ สถานีบางกระสอทางออกที่หนึ่งนะคะ ติดถนนใหญ่เส้นรัตนทิเบศร์อ่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดินทางเข้ามาดูรถได้เลย เปิดทุกวันค่ะ หรือว่าลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามานะคะ ทางร้านเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีให้ทุกจังหวัดนะคะ ไม่มีค่าบริการนะคะอ่ะคันนี้เครื่องยนต์โอ้โหลูกค้าให้ดูเลย กริบมาก นี่เลย ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะ หนึ่งพัน เทอร์โบนะคะ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะคะ เลขไมล์แท้แน่นอนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คันนี้สวยมากนะคะ กริบเลยนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ Honda City หนึ่งพัน Turbo ตัวนี้ Hatchback นะคะ เลขไมล์นิดเดียวเองนะคะ เก้าพัน กว่าโลนะ คันนี้นะคะ ตัวรองท็อปนะ เอส วี นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจ หรือว่าทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปกันก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ